เดี๋ยวเราจะมีเชียร์ดอกไม้ในรอบต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ช่อดอกไม้ไหมแล้วก็ดอกกุหลาบนะคะสำหรับช่อดอกไม้ไหมนะคะ ก็เช่นเคยค่ะเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของการเชียร์การประกวดสาวงาม
บริหารส่วนตำบลสะอาดส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขสอง นางสาววชิรพันธ์ภูมิประสาทอายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักสี่สิบเก้ากิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขสาม นางสาวนิชภา ปัญจโรธอายุสิบเก้าปี น้ำหนักห้าสิบสองกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด เทศบาลตำบลเชียงใหม่ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขสี่ นางสาวณัฐพร ภกากองอายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักห้าสิบหก สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขห้า นางสาวสุธิดา คชธร อายุสิบแปดปีน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด เทศบาลตำบลคำพะอุงส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลขหก นางสาวณัฐนิชา สิงเกื้ออายุสิบเจ็ดปี น้ำหนักสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลขเจ็ดนางสาวจินตนาแดนกาใส อายุสิบแปดปี น้ำหนักห้าสิบสองกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบหก เทศบาลตำบลอัคคคำส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลขแปด นางสาวธารารัตน์ดอกรัก อายุสิบเจ็ดปี น้ำหนักสี่สิบแปดกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนโองส่งเข้าประกวดค่ะ
สาวงามหมายเลขเก้านางสาวรัตนาภูมิประมาณอายุสิบแปดปี น้ำหนัก ห้าสิบกิโลกรัม ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สัดส่วน สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด เทศบาลตำบลอัครเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบ นางสาวบันทิตาพลเยี่ยม อายุ สิบแปด ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้ส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบเอ็ด นางสาวสุนิสาบัวโรย อายุ ยี่สิบสอง ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่ส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบสอง นางสาวปิยวรรณชูรัตน์ อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลโพสีส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบสาม นางสาวชุตินันท์โจรสา อายุ สิบเจ็ด ปี น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก เทศบาลตำบลชัยวรีส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบสี่ นางสาวกล่อมจิตประชารุ อายุ สิบแปด ปี น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลบัวคำส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสิบห้า นางสาวพัชรีศรีสุวรรณ อายุ ยี่สิบ ปี น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด เทศบาลตำบลคำพะอุงส่งเข้าประกวดค่ะ และสาวงามหมายเลขสิบหก นางสาวนวลจันทร์ชูศรีทอง อายุ สิบแปด ปี องค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะสำหรับในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพชัยของเรานะคะ ร่วมเชียร์สาวงามนะคะ ด้วยดอกไม้นะคะดอกไม้ในมือของท่านนะคะ ที่จะมอบให้กับสาวงามบนเวที ล้วนแต่เป็น คะแนนทั้งนั้นนะคะ ช่อละ ยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งคะแนน แล้วก็ช่อละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทยี่สิบคะแนน
ค่ะ สิบ เดี๋ยวนะคะ
หนึ่งร้อยบาทยี่สิบคะแนน
หนึ่งร้อยบาท
ห้าคะแนน
ห้าร้อยบาท
ห้าคะแนนค่ะ
ห้าร้อยบาทยี่สิบห้าคะแนน
ห้าคะแนนใช่ค่ะ
นะคะ อ่าปีนี้
แล้วก็จะมีเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ค่ะเสริมเป็นดอกกุหลาบเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกุหลาบช่อหนึ่งหนึ่งร้อยบาทมีอ่าคุณค่าหาคะแนนนะคะอ่าขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะมาเชียร์ อ่าลูกเชียร์หลานให้กำลังใจลูกหลานเด้อเชียร์ซื่อๆกับบ่คักใจ อ่าเชียร์ดอกไม้พร้อมเอาให้สุดใจเลยเด้อค่ะเด้อปีนี้ดอกไม้เฮาหลายขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะน้ำใจทุกน้ำใจนะคะให้กำลังใจสาวงามให้กำลังใจลูกหลานนะคะอ่าถือเป็นกำลังใจถือเป็น อ่าขอบคุณอ่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายจำหน่ายดอกไม้เฮาสุขุสุคนค่ะอ่าเพิ่นสื่อสารด้วยความรักคือการจำหน่ายดอกกุหลาบเสริมนะคะเสริมอ่าดอกไม้ไหมที่เฮาเคยจำหน่ายทุกปีนะคะอ่า คณะกรรมการฝ่ายรับดอกไม้จากนางงามผู้สึกว่าทำงานหนักค่ะพี่น้องค่ะอ่าพอได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทุกตำบลทุกเทศบาลค่ะ ขอทางเข้ามาเด้อ มาให้ฮอดให้ถึงลูกหลานเด้อค่ะเด้อท่านนายกท่านผู้นำชุมชนนะคะกลุ่มสตรีแม่บ้านอย่าอยู่ซื่อๆเด้อค่ะอย่าให้ขายหน้าตำบลเจ้าของเด้อให้ลูกให้หลานเด็ก เต็มหอบเต็มหอบเลยเด้อค่ะ
ซึ่งรางวัลนะคะรางวัลที่ ที่ท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะได้ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะมอบเป็นช่อดอกไม้นะคะก็จะ สาวงามท่านใดนะคะที่ได้รับช่อดอกไม้เยอะที่สุดนะคะก็จะได้รับตำแหน่ง
ขวัญใจโพชัย
ใช่ค่ะ
ได้รับเงินสด ห้าพัน บาท สายสะพาย และช่อดอกไม้
ขอบคุณผู้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุน ท่านผอ.มาโนชผอ.พัชนีจุลสุคนที่ได้กรุณาให้ความอนุเคราะห์นะคะมงกุฎ นางงามบุญข้าวจีพร้อม สายสะพาย
สายสะพาย
ท่านใดที่ยังถือดอกไม้ไว้อยู่นะคะมอบให้กับสาวงามได้เลยนะคะขณะนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีสำหรับรอบการรับมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามค่ะ
เฉพาะเฉพาะในรอบนี้ใช่ไหมคะ
เฉพาะในรอบนี้เหลืออีกสองนาทีค่ะ
ค่ะ แล้วก็เราจะให้สาวงามเอ่อเดินโชว์ตัวอีกในรอบต่อไปแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายใช่ไหมคะในการที่จะร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากรอบนี้นะคะเราจะได้คัดสาวงามเหลือทั้งหมดอยู่
แปดท่าน
แปดท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
แปดสาวงามด้วยกันนะคะ จาก สิบหก สาวงามที่อยู่บนเวทีนะคะ เมื่อคัดเลือก แปด สาวงามเสร็จนะคะ ในรอบต่อไปก็จะคัดเหลืออยู่ทั้งหมด
สามท่านค่ะ
ค่ะ เมื่อคัดเลือกอยู่ สาม ท่านนะคะ เราจะมีการตอบคำถามเพื่อที่จะตัดสินสาวงามนะคะ ซึ่งจะได้เป็นสาวงามบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เชิญชวนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวงามจนถึงรอบสุดท้ายค่ะ
ค่ะสำหรับอีกหนึ่งรางวัลนะคะในปีนี้นะคะที่ทางกองประกวดของเรานะคะได้รับความอนุเคราะห์นะคะรางวัลขวัญใจไดมอนด์นะคะโดยท่านรองบรรพตนะคะประเสริฐสังรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้นะคะผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยไดมอนด์นะคะในเขตอำเภอโพชัยนะคะท่านก็ให้การสนับสนุนรางวัลมาอีก สามพันบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ แจ้งให้ฝ่ายพิธีการที่ขายดอกไม้นะคะ ได้ทราบว่าดอกไม้ของเราในรอบนี้ขอยุติก่อนนะคะ ยุติการรับช่อดอกไม้ก่อนนะคะ เก็บไว้มอบในรอบต่อไปยังขายได้อีกนะคะ แต่ว่ามอบในรอบต่อไปนะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการนะคะ ฝ่ายพิธีการได้เก็บดอกไม้จากสาวงามนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีเชียร์ดอกไม้ในรอบต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งรอบนี้ยังเป็นรอบแรกนะคะ
ใช่ค่ะ ยังซื้อได้ค่ะ ยังซื้อได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยากให้สาวงามได้พักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะ คงจะเป็นเวลาสมควรสำหรับการเชียร์ดอกไม้ในรอบแรกนะคะอ่าก็คงจะให้สาวงามนะคะอ่าได้พักผ่อนอ่าข้างหลังเวทีนะคะอ่าเรียนเชิญสาวงามนะคะพักผ่อนหลังเวทีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะสาวนาสาวงามทั้ง สิบหก ท่านนะคะ ขวาหันแล้วก็พักผ่อนด้านหลังเวทีค่ะ
ขออนุญาตแจ้งรางวัลเกี่ยวกับการประกวดธิดาปุณณทาสีหรือนางงามบุญข้าวจี่ในปีนี้นะคะรางวัลชนะเลิศเงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
พร้อมมงกุฎสายสะพายถ้วยรางวัลช่อดอกไม้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
รองชนะเลิศ เงินสด ห้าพัน บาท
แปด แปดพันบาทนะคะค่ะ
แปดพันบาท ถ้วยรางวัลช่อดอกไม้
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะเงินสดอีก หกพัน บาทนะคะ
ถ้วยรางวัลช่อดอกไม้
ค่ะแล้วก็ช่อดอกไม้นะคะ
ค่ะ ตำแหน่งขวัญใจอำเภอโพชัย เงินสด ห้าพัน บาท
พร้อมด้วยสายสะพายนะคะ
สายสะพายและช่อดอกไม้
ค่ะ
รางวัลขวัญใจไดมอนด์นะคะ ก็โดยท่านรองบรรพตประเสริฐสัง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้ ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยไดมอนด์ในเขตอำเภอโพชัย ให้ความอนุเคราะห์ สามพัน บาทนะคะ ซึ่งท่านก็คัดเลือกด้วยตัวท่านเองค่ะสำหรับรางวัลขวัญใจไดมอนด์
ค่ะก็จะมีสองรางวัลนะคะคือรางวัลมิตรผลและก็รางวัลขวัญใจไดมอนด์นะคะโดยทางตัวแทนของทางบริษัทนะคะท่านจะเป็นผู้คัดเลือกด้วยตนเองนะคะ
เป็นจังไดพี่น้อง อิ่มตาละไปค่ะ อิ่มตาละเนาะรอบที่สองก็สิเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะให้ลูกให้หลานเด้อ
ยังเหลือรอบที่จะเชียร์ดอกไม้อีกหนึ่งรอบนะครับท่านที่เตรียมมาจากทางบ้านนะครับก็คงจะมองเห็นแล้วครับว่าสาวงามคนไหนเบอร์ไหนที่ได้รับการเชียร์มากที่สุดในเวลานี้